สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elastic Shop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer ดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพามาส่องนะครับผม 5 อันดับนะครับผมของเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอันดับของเกมนี้จริงๆนะครับผมไม่ใช่ top เซิร์ฟแบบว่า top เซิร์ฟของเราหรือว่า10เซิร์ฟของเรานะครับผมแต่เป็นอันดับของเกมเลยนะครับซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าระบบใหม่ที่เข้ามานะครับผมมันเพิ่มความสนุกมากๆตรงที่เราเห็นสุลต่านนะครับผมสายเติมทุกๆคนเนี่ยมาต่อสู้กันเว้ยทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรมันนะครับผมซึ่งมันก็ได้จบไปแล้วนะครับผมสำหรับซีซั่นที่1นะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ซีซั่นที่2อย่างไวมากๆเลยละกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะได้แชมป์เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมอันดับที่1ของซีซั่นแรกนะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวเราพาทุกคนมาส่องซิว่าเขาเนี่ยเดือดแค่ไหนนะผมแล้วหมดไปกี่ล้านครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าหลายบาทแน่นอนนะครับผมมันเยอะมากๆแน่ๆนะครับเพราะว่า4ดาวลุงทุกตัวละครแล้วนะครับผมคือดาวตันแล้วและรวมถึงเลเวลนะผมตอนนี้อยู่ที่เลเวล3โลก10แล้วด้วยซ้ำนะครับน่าจะตันของเกมนี้แล้วด้วยซ้ำนะฮะซึ่งถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดไปต้องกราบขอโทษด้วยละกันเนาะ หน้าโชว์ตัวละครนะครับผมมันก็จะเป็น 11 ตัวละครแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆก็อาจจะงงกันนะครับว่าทำไมต้องโชว์ 11 ตัวละครเลยเพราะว่าพอเราเข้าไปสู่รอบชิงจริงๆนะครับผมมันก็จะแบ่งเป็นทีมที่1เล่น3ตัวทีมที่2เล่น3ตัวและทีมที่3นะครับเล่น5ตัวนะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาดาวตึงเดียวแล้วของเขาจะตึงบ้างหรือเปล่านะครับผมซึ่งเราเปิดให้ดูเลยครับผมตัวแรกนี่ไงโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมรองเขานะครับผมดูง่ายๆเลยนะครับว่าทำไมเป็นทีมรองนะครับเพราะเลเวลยังอัพไม่เยอะเท่าไหร่แต่ของเป็นสีแดงหมดแล้วนะฮะและตอนนี้ผมของก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆอยากจะทำการแบบว่า Copy ของตามเขาก็ได้นะวันนี้ก็จะเป็นแนวทางชั้นดีเลยก็ว่าได้นะผมขอไม่อธิบายเยอะละกันนะครับผมเพราะเดี๋ยวต้องเปิดอีกหลายทีมเยอะมากๆเลยนะครับผม และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมของเกมที่กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นระบบดวงดาวนะครับนี่เลยซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นของที่ตึงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็จำไว้ก็ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะใช้หลายตัวมากๆใช้ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ละดวงดาวใช้ตัวอะไรก็สามารถจำไปและอีกอย่างหนึ่งครับผมสีรานะตอนนี้นะผมเป็นแบบสีลุงแล้วด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่ายอมครับผมเพราะว่าทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ามิสซิริจัง SP เนี่ยเขาฟาดแรงมากๆเลยนะครับโอ้โหคือแบบอัพเต็มทุกอย่างแล้วนะผมคือทีมหลักของเขานี่เขาจะแบบศิลาลุงอ่ะทุกคนแถมดวงดาวก็มีรุ้งแล้วด้วยนะครับโอ้โห ตึงแบบสุดๆนะครับผมนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทุกตัวละครเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในอนาคตได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟ global อยู่ด้วยนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งบอกได้เลยว่าเดือดแบบสุดๆนะฮะต่อไปครับผมมาโอ้โห ตัว SP นี่เขาใส่สีรุ้งแบบแสบตาผมมากๆเลยนะครับโอเคเนาะซึ่งถ้าคลิปไปไวอย่างที่บอกไปนะครับผม stop คลิปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าอธิบายหมดนี่น่าใช้เวลานานพอสมควรแน่นอนในแต่ละตัวละครนะครับผมแต่ที่ผมดูมาเนี่ยคร่าวๆเนี่ยเขาใช้ของแบบถูกหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตัวละคร damage นะครับมันก็จะใช้ปกติอยู่แล้วคือ critical เพิ่มขึ้นเจาะเกราะนะครับผมหรือว่าจะเป็นอัตรา critical เพิ่ม damage speed อะไรอย่างนี้นะครับผมมันน้อยมากๆเลยนะครับผมที่จะใส่ของไม่เหมือนกับตัวละครมันนะครับอย่างเช่นไอเกียวเมในหนึ่งตัวละแล้วก็ตัวละครดากี้ผมขาวนี่ก็อีกหนึ่งตัวละครและที่จะใส่แบบแปลกประหลาดกว่าคนอื่นนะฮะจะใส่ไม่เหมือนกับทีมไม่ตรงสายกับตัวเองอ่ะเป็นสายแท้งที่ใส่ damage เป็น damage ที่ใส่แท้งอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคแล้วก็มุซันครับผมแสบตามากๆเป็นตัวละครล่าสุดของเกมนะครับผมแต่เขาก็ทำทุกอย่างเต็มไปแล้ว <laughs> เดือดไม่เกรงใจใครมากๆนะครับผมมาต่อไปทีมที่2เลยละกันนะครับผมแพ้ได้ยังไงนะครับผมก็จะตอบเลยละกัน speed น้อยครับ <laughs> speed ไม่สามารถสู้คนเมื่อกี้ได้นะครับเพราะว่าที่ผมฉายคลิปให้ดูนะครับผมในคลิป EP ที่แล้วนะครับผมก็คืออันดับ1กับอันดับ2มาสู้กันนะครับเพื่อจะหาอันดับ1ของเกมนี้ ก็คือโดน speed โถมกระหน่ำตายทั้งทีมเลยนะครับผมไม่ทันได้เล่นเลยด้วยซ้ำนะครับโดนตัวละครถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคานาโอะนะครับผมกับตัวละครมิสริจังนะครับผมที่ปิด damage ไปแบบ ดุเดือดไม่เกรงใจใครมากๆนะฮะ <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็จะพามาส่องคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับผมเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับผมให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเกมนี้นะครับในอนาคตนะครับผมเซิร์ฟ global นะครับยังมีอีกหลายฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็จะปรับอีกหลายฟังก์ชันมากๆนะครับให้เราเติมเงินเข้าไปอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีล้านที่ผมบอกไปหรือจะเป็นระบบดวงดาวนะครับผมโอ้โห มันโคตรจะแสบตามากๆเลยนะครับและคือดูดิกว่าจะไปสีรุ้งได้นี่ต้องผ่านสีฟ้าก่อนนะครับทุกคนนะโอ้โหไม่รู้ว่ามันจะเดือดอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะยอมจริงๆนะครับผมยิ่งอันดับหนึ่งนี่คือแบบสีฟ้าแทบไม่เห็นนะครับผมเห็นแต่สีรุ้งนะครับน่าจะเติมหลายบาทแน่ๆนะฮะโอเคเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็ชวนเพื่อนๆคุยไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะโอเคครับผมต่อไปเกียวเมครับตัวละครสายแท้งที่ไม่แท้งโอเคเลยประมาณนี้แล้วก็จะมีคนคำถามผมมาอีกคำถามหนึ่งเลยนะครับว่า SP นี่ดองตัวละครอะไรดีนะครับตัวละคร SP นะครับเพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแลกได้นะครับผม คือจะหายากมากๆเลยนะครับผมสำหรับผมนะฮะตัวละครมันเก่งทุกตัวครับถ้าพูดตรงๆแบบไม่อวยตัวใดตัวหนึ่งเลยนะครับมันเก่งทุกตัวครับผมอยู่ที่ speed ใครได้ปล่อยก่อนแค่นั้นเลยนะครับผมเกมนี้ก็ได้บอกมาแล้วนะครับผมใน แมตช์ตัดสินนะครับเพราะว่าต่อให้คุณจะ damage แรงแค่ไหนนะครับถ้าคุณไม่ได้โชว์นะครับผมคุณก็แพ้อยู่ดีนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะกันนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผมอวยที่สุดน่าจะเป็นคานาโอะนะครับผม ในการที่แบบปิด damage แบบไวๆนะครับผมแต่ถ้ารอประมาณ turn ที่2 turn ที่3นะครับผมจะให้มิสุริจังละกันนะครับผมก็จะดีมากๆเลยนะครับลองมาก็จะเป็นตัวละครมุยละกันนะครับผมโอเคเนาะอันนี้คือเฉพาะสาย damage ก่อนนะครับตัวละครสายแทงก็จะเป็นพวกตัวละครทางเทงูใช่ไหมที่แบบมาตัวเดียวอยู่นะครับผมถ้าเพื่อนๆขาดแทงเพื่อนๆก็มาจัดน้องเขาได้หรือเพื่อนๆนะครับผมหา support แบบตึงๆนะครับผมก็จะเป็นมูซันเลยแต่มูซันก็ขอบอกไว้ก่อนว่าสายฟรีน่าจะหมดสิทธิ์ครับเพราะว่ามันต้องเติมนะครับผมมันได้ยากมากๆเลยละกันนะครับผมซึ่งอันนี้ผมเปิดให้ดูอันนี้คืออันดับ4ของเกมนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ไม่มีอันดับ3นะผมเป็นอันดับ4ร่วมละกันเนาะโอเคซึ่งที่ผมพาทุกคนมาส่องนะผมก็เกือบประมาณ40ล้านเลยนะครับผมก็คือแบบ ตึงอะครับผมพูดเลยว่าตึงฮะอะไรประมาณนั้นเลยละกันก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมพาเพื่อนๆมาส่องของนะครับผมแล้วก็มาชวนคุยเล็กๆน้อยๆละกันนะครับผมสำหรับการอัปเดตเกมนี้ในอนาคตละกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆที่จะเข้ามานะครับของเซิร์ฟก็บอกก็เต็มตัวเจอกันได้เลยละกันนะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเพื่อนๆอยากเห็นอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no
นะครับผมสับกาคีผมดำนะครับผมแล้วก็สับไปก่อน 22 ล้านครับผมคานาโอบอกโอ้โหแรงมากๆแล้วก็สับสับสับมิสซิริบอกตีเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับผมโอ้โห84 ล้านโคตรแรงมันตีแรงไปเว้ยโอ้โหโคตรโกงอ่ะทุกคนมิสซิริแพ็คเนี้ยผมบอกเลยนะครับโอ้โหประมาทไม่ได้จริงๆนะมิสซิริเนี่ยมันแรงจริงๆนะทุกคนนะโอ้โหเป็นแรงที่สุดในตอนนี้แล้วด้วยซ้ำเล่นไงต่อครับผมตอนนี้คือฝั่งซ้ายทำอะไรไม่ได้แล้วผมเดี๋ยว